โอเคได้แล้ว
ตอนนี้มีเหมือนนะครับ
มีอะไรไม่รู้อ่ะ
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
เข้ามาตำรวจมาเป็นมาประมาณ
มีไฟฉายไหมเรา
ลากถอนตัวมาถอนตัวรถ
ตรงนี้มันมีสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสองสี่สี่หกสี่ห้ายี่สิบใช่ไหม Smart Switch
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจออะไรนู่นนี่นั่น
ที่เป็น
เสียบไก่ไว้ก่อนนะ
มีระบบการสั่งการผ่านทาง ออนไลน์ครับ
ต้องดูข้างบน สามสี่หก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วมีข้างหลัง อันนี้เครื่องระบาย ขนาดนี้เลย ใหญ่มาก